ครับหลังจากที่เราตากมันนะครับผ่านไปแล้ววันนี้เข้าสู่วันที่3นะก็คือนับเป็นวันก็คือเราตากไปเมื่อ2วันที่แล้วนะครับตอนนี้เราจะมาดูนะครับว่าเมื่อเข้าสู่วันที่2แล้วเนี่ยคือจำนวน2วันแล้วเนี่ย น้ำหนักมันจะลดลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราจะชั่งน้ำหนักแล้วก็เดี๋ยวจะวัดความชื้นให้ดูด้วยนะครับว่า ในระหว่างที่เราตาก ในช่วง2วันเนี่ยน้ำหนักจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูตรงนี้นะสังเกตถ้าลองจับดูเนี่ย คือลักษณะ ความแห้งเกือบจะใช้ได้แล้วนะครับ แค่วันที่2เองนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้แดดค่อนข้างจะแรง แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะประมาณไม่น่าจะเกิน4วันน่าจะใช้ได้นะครับอย่าลืมนะถ้าเราตากมากเนี่ยน้ำหนักมันก็ลดลงเยอะนะครับเราเสียเปรียบนะเวลาเราไปส่งเนี่ยใครบอกว่าแห้งยิ่งแห้งยิ่งดี นั่นคือในส่วนของโรงแป้งที่เขารับซื้อนะครับที่เขาชอบคือยิ่งแห้งยิ่งดี หมายความว่าความชื้นยิ่งน้อยยิ่งดี แต่เราก็ต้องรู้นะว่ายิ่งความชื้นน้อยลงเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนักก็จะลดลงมากซึ่งเราจะเสียเปรียบเวลาไปขายเขากำหนดที่ความชื้นไม่เกิน 17% เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะทำความชื้นให้เหลือ 17% แล้วไปส่งเนี่ย น้ำหนักเรา จะไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับนั่นคือจะพอดีนะครับเดี๋ยววันนี้จะชั่งน้ำหนักให้ดูนะผ่านไป3วันจากการจับดูแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะอีกประมาณวันหนึ่งวันไม่เกิน2วันนะครับน่าจะใช้ได้แล้วแหละเพราะว่าถ้าตากให้แห้งมากก็เดี๋ยวน้ำหนักหายมากนะครับก็เอาความชื้นพอประมาณนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนะครับ ว่าจะเหลือน้ำหนักเท่าไหร่หลังจากผ่านไป2วันนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นจะวัดความชื้นให้ดูเลยนะครับ อ่ะ เราก็ใช้ตะกร้าเดิมนะครับก็คือน้ำหนักเมื่อวันก่อนนะครับ2วันที่แล้วเราชั่งนะครับ20กิโลกรัมพร้อมตะกร้านะครับ เดี๋ยววันนี้อ่ะดูสิครับว่าลดเหลือเท่าไหร่ โอ้โหนะครับผ่านไปนะครับผ่านไป2วันน้ำหนักลดลงเหลือ11กิโลกรัมนิดๆนะครับ11กิโลกรัมนิดๆนะครับเห็นไหมครับว่าผ่านไปแค่2วันน้ำหนักลดลงเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้น เข้าใจว่า อีกประมาณวันหนึ่งหรือ2วันเนี่ยน้ำหนักก็จะลดลงเหลือประมาณ ไม่ถึง10นะครับน่าจะ8 9แต่ตอนนี้ก็คือ 11 11.5 นะครับ นี่คือน้ำหนักผ่านไป2วัน จาก20กิโลกรัมลดลงเหลือ 11.5 นะครับเกือบครึ่งนะครับ2วันทีนี้มาดูความชื้นบ้างนะครับความชื้นวันแรกที่เราวัดเนี่ย ความชื้นอยู่ที่42นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าเมื่อผ่านไป2วันแล้วเนี่ย ความชื้นจะเหลือเท่าไหร่นะครับชั่งง่ายๆก็คือจิ้มลงไปเลยนะครับ จิ้มลงไป ความชื้นตอนนี้ลดลงเห็นไหมครับความชื้นลดลงมาด้วยนะครับเหลือประมาณ ขอตัวเลขนิ่งก่อนนะครับ 19.6 นะครับ 19.5 19.6 นะครับ จาก 42 วันแรก แล้วก็น้ำหนักลดลงเหลือ 11.5 ความชื้นเหลือประมาณ 19.6 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ 19.6% น้ำหนักเหลือ 11.5 กิโลกรัมนะครับ นั่นคือผ่านไป 2 วันนะครับ จะสังเกตว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือความน้ำหนักเนี่ยลดลงไปเกือบครึ่ง ความชื้นก็ลดลงไปเกือบครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปส่งโรงแป้งเนี่ยเขาต้องการให้ความชื้นไม่เกิน 17% นะครับ ยิ่งเราตากนาน ความชื้นจะลดลง ในขณะเดียวกัน น้ำหนักก็จะลดลงมากด้วย ซึ่งแน่นอนเราเสียเปรียบนะครับ เดี๋ยวเราทำความชื้นนะอยู่ที่ประมาณ 17% แล้วเราไปขายน้ำหนักจะพอดีนะครับ ตามที่โรงแป้งเขากำหนดครับ เพราะฉะนั้นนี่คือผ่านไป 2 วันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่3นะครับ ซึ่งวันที่3เนี่ยน้ำหนักก็คงจะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ความชื้นจะลดลงไปด้วย ซึ่งถ้าในส่วนของความชื้นลดลงไปประมาณเนี้ยเราก็ไม่แน่ วันที่ 3 เราอาจจะเอาไปขายได้เลยนะ ไม่ต้องถึง 4 วันก็ได้นะครับ นี่คือในส่วนของบทสรุปของวันที่2นะครับ น้ำหนักเหลือ 11.5 กิโลกรัม ความชื้นลดลงเหลือ 19.6 กิโล16%นะครับ 19.6% ใกล้แล้วนะครับ เขากำหนดที่ 17% นะครับครับ